Oh, there he is. Hey, you. Yeah. Fat boy, you can't get none of this. Look at me. I got moves. I go left, I go right, I go left again. Watch this, watch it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 . Oh, there it is. Psych! <laughs> I'm so erratic, I don't even know where I'm going. Come on, Chubby Cheeks. Come on, come on, Bucket Mouth. Come on, come get some of this. I can do this all day long. <laughs> Look at you. Watch this. Come on, come on. Your mama's so fat that she can't get out the fishnet. Ow! All right, I'll give you that one.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Thai-Angler.tv ทีวีของนักตกปลาไทยครับ ตอนนี้ก็มาเจอกับ Dr. Reel
ครับผม
ในมุม Dr. Reel
อ่า
นะครับ วันนี้เราก็จะมาผ่ารอก
ครับ
นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่หนังของ Thai-Angler นี่ jigging มาเยอะเหลือเกิน
ใช่ตัวนี้เป็นกระแสที่ยอดฮิต
ก็เลยปรึกษาช่างวิทย์ว่าถ้าจะพูดถึงรอก
ครับ
jig สักตัว
ครับ
ที่น่าจะเอามาคุยกัน
ครับ
รอก jig ตัวไหนจะดี
ครับ
วิทย์ก็แนะนำแถวนี้มา
ใช่ครับนี่
มันคือรุ่นไหนวิทย์
เป็นเรียวกะครับเบ
เรียวกะ
จิกกิ้ง แล้วปีนี้เนี่ยทางไดว่าก็ได้ออกรุ่นใหม่คือ Bay jigging เนี่ยจริงๆแล้วเรา ตัวเก่าเนี่ยก็จะมีออกกันมาแล้ว
ครับ
แต่สำหรับปีนี้ปี 2014 เนี่ยก็ได้ออกรุ่นใหม่
ไอที่ผมเห็นนี่คือ นี่ใหม่และของเดิม
ใช่ครับเรามีของเดิมให้ดูเป็นตัวเปรียบเทียบ
อ๋อ ผมนึกว่าตรงนี้สีสันมันสวยงามแปลกตานี่
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเป็นขอบสีน้ำเงินนี่คือของปีนี้
ปี 2014 ครับ
ปลายปีนี้
ใช่ครับ
เพิ่งออกแต่ถ้าเป็นตัวขาวๆอย่างนี้
เป็นตัวเก่าครับ
อันนี้คือของเดิม
ใช่ครับที่ออกมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อ่ะทีนี้ถ้าวิทย์พูดอย่างนั้นมีของ รุ่นใหม่และรุ่นเดิม
ครับ
ต่างกันอย่างไร
ความพิเศษของตัวเรียวกะ Bay jigging นะครับ
ครับ
สำหรับตอนความพิเศษตัวนี้เขามี รอก อยู่หลายขนาดนะครับตามที่เราได้เห็นเนี่ยก็
โอ้คือเพิ่ม
ใช่ก็มี
ตามความต้องการมากขึ้น
ใช่แล้วก็มีรอบ ที่หลากหลายมากขึ้นครับ
C1012
ครับใช่ครับ
1012 จะเป็นรอบอะไรบ้าง
ก็จะมีรอบ 6.3 ครับ
6.3
คือเป็นรอบรหัส H ครับ
แล้วก็
แล้วก็เป็น 7.1 ครับ
อ๋อมี2อัตราทดให้เราเลือก
ใช่ครับผม
ถ้าเกียร์ต่ำก็ 6.6.3 แอบดูหน่อย
6.3 ใช่ครับ ดูเลยก็ได้ครับ
แล้วก็ถ้าเป็น อัตราทดสูงก็จะเป็น
7.1 ครับ
7.7.1
ใช่ครับก็จะเป็น SS
เขียนไว้ตรงนี้ชัดเจนเลย
ใช่ครับจะเห็นเราชัดเจนเลยส่วนถ้าเป็นตัว 2025 ตัว High Speed เขาจะเป็นตัว 7.4
อุ้ยเร็วขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นครับใช่ครับจะมีแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะมีรอบเดียวเป็น
เร็วขึ้น โอ
7.4 เล้ย
นี่กระดกจิกนี่พุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่ครับ แล้วก็ความพิเศษอย่างหนึ่งสำหรับรอกตัวนี้เนี่ย
ครับ
ได้ว่าได้ใส่ระบบ Magsealed
โอ้
ครับ
เรียกว่าสู้น้ำเค็ม
ใช่เข้าไปในรอก ตัวเรียวกะรุ่นใหม่นี้ทั้งหมด
คืออย่างนี้ ผมทำความเข้าใจก่อนนะของเดิมตรงนี้
ครับ ครับ
มีแม็กซิลหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ในนี้ไม่มีแม็กซิล
ใช่ครับ
แต่ของใหม่ที่เห็นเป็นฝาสีน้ำเงินม่วงๆนี้
ใช่จะมี Magsealed
มีแม็กซิลมาด้วย
ใช่ครับ
มีมากี่เม็ด
ใช่ก็ ส่วนใหญ่ถ้าเรารู้จักใน Magsealed เนี่ยก็คืออยู่ในรอก spinning เท่านั้นถ้าเป็นรุ่นเก่าๆครับเมื่อก่อนนี้แต่ตัว
ครับ
bait casting เนี่ยก็คือจะมีเป็น bearing ครับ เขาจะแยกมาคือเป็น bearing ไม่ใช่ Magsealed ทั้งหมด จะเป็นตัว bearing ก็คือตัวลูกปืน
เฉพาะแบริ่งแม็กซิล
ใช่ครับก็จะมี2จุดเท่านั้นที่จะใส่มาก็คือจุดประคอง pinion นะครับหัวกระท้าย
อ๋อคือตัวที่มันรับน้ำเค็มเยอะๆเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เอามา ลดโอกาสจะเกิดปัญหา
ใช่ครับเราก็ได้
เพราะว่าน้ำเค็มมันเข้าแม็กซิลเนี่ยคือข้อโดดเด่นแม็กซิลนี่กันน้ำเค็ม
น้ำเค็มครับกันน้ำกันฝุ่นกันทุกอย่างครับ
กันฝุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยการหล่อลื่นของแม็กซิลเนี่ย เรียกว่าไว้วางใจได้ maintenance น้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ ครับไม่เป็นไร
นะทีนี้ วันนี้เราจะผ่าตัวไหน
วันนี้ ผมเลือกไว้ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย2025เลย
ตัวโตเลยนะ
ใช่ครับตัวโตเลยรอบ 7.4 เนี่ยนะครับ
7.4 อยากรู้ว่าขุมกำลัง 7.4เป็นยังไง
ครับ ครับตัวนี้เราเลือกตัวนี้เลยเพราะว่าเห็นนักตกปลาเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยม กันรุ่นนี้รุ่นนี้ก็นิยมนะแต่ว่าจะแตกต่างกันพี่บิ๊กลองสังเกต
เดี๋ยว ผมกำลังพอวิทย์หยิบมาปุ๊บเนี่ยพอช่างวิทย์หยิบปุ๊บเห็นความแตกต่าง นี่
เห็นไหมครับ
เป็น double handle
ใช่ครับ
กับ power handle
power handle ใช่
คืออย่างนี้ในรอกรุ่นเล็ก 1012
ครับ
เป็น Double Handle หมด
Double Handle ครับ
ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ออกห้างมาทั้งหมด
ใช่ครับที่ออกมาจะเป็น Double Handle ทั้งหมดครับ
อ๋อแล้วก็เป็น Power Handle ใน
2025
2025
ใช่ครับ
อย่างนี้แต่เป็นผมผมก็ไปเปลี่ยน
ส่วนใหญ่คนไทยจะไปเปลี่ยนนะครับ จะเป็น power กันทั้งหมด แต่ว่าจริงๆแล้วญี่ปุ่นน่ะพี่บิ๊กเองก็
คืออย่างนี้อธิบายได้ว่าทำไมรุ่นนี้ถึงออกมาเป็น
น่าจะรู้นะครับว่า
Double Handle
ครับ
เพราะว่าอย่างนี้เนี่ยเขาเน้นเกม Bay jig ก็คือเกมในอ่าว
ครับ
แล้วก็ ปลาที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะจำแนกเลยว่าปลาแบบไหนขนาดไหนใช้กับรอกแบบไหนเท่าไหร่
เขาจะ fix มาเฉพาะเลย
1012 รหัสนี้ก็คือหมายความว่าใช้สายสูงสุดในพวกเขานะ
ครับ
ก็ 1.2
1.2 ครับ
1.2 นั่นก็แสดงว่าเขาไม่ได้เน้นไปสู้ปลาใหญ่โตอะไรมากมาย
ใช่ครับ
แล้วก็ด้วยความที่ jigging ในอ่าวของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันจะมี
อืม
step หนึ่งที่เรามาใช้ก็คือ step ที่เรียกว่า step เคาะ
อืมใช่ครับ
step เคาะเนี่ยไม่ต้องการ power handle
ใช่ครับ
แต่ถ้าถามผมว่าความสามารถของรอกแบบนี้สำหรับนักตกปลาในบ้านเรานะ
ครับ
เราก็ไปสู้งาน jigging
ใช่
ในอ่าวเหมือนกันไปที่อ่าวไทยของเราเนี่ย
ใช่ครับใช่
มันก็จะมีกุเลาไซส์สนุกมือเนี่ย ซึ่ง ผมจะไปใส่ power handle ก็ได้ซึ่งถ้าเป็นผมผมเอาไปใส่
ใช่ครับคนไทยจะเอาไปใส่ครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ช่างวิทย์บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซดปลาใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองดูเลยตัวนี้
งั้นก็เอา 7.4 อยากดูขุมกำลังเหมือนกันครับ speed เร็วๆงี้หน้าตาขุมกำลังเขาจะไหวไม่ไหวอย่างไร
อ่า ครับ
นะครับช่างวิทย์ผ่าเลย
ได้ครับ
อ่ะลุย
ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างใน
โอ้เปิดฝาข้าง
อ่าเนี่ยก็
ง่ายๆนะ
ใช่ครับก็บิดฝาข้างง่ายๆครับ
โอ้เป็นแบบชุดฝาเกลียว
ใช่ฝาเกลียว ตอนถอดอาจจะง่ายตอนใส่ต้อง
ต้องระวัง
ใจเย็นๆนิดนึง
อ๋อเป็นฝาเกลียวเยื้องศูนย์เดี๋ยวดูฝั่งนี้นิดนึง
อ่า นี่ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีอะไรบ้างวิทย์
ฝั่งนี้ที่เราเห็นนะครับก็เป็นชุดเฟืองนะครับเฟืองชุดขับตัวเกียร์
อ๋อเป็นเฟืองสองระดับ
เฟืองสองชั้นนะครับ
คือจับระดับในนี่ก็คือจับมาจากขอบ spool
ใช่ครับจะขับตัว
แล้วอันนี้ก็จะไปพาตัวเกลี่ยให้มันวิ่งเกลี่ยไปเกลี่ยมา
ใช่ครับขับกับตัวเกลี่ยอีกทีครับทีนี้ก็คือตัวเกลี่ยก็จะวิ่งตาม จะเป็นตัวเกลี่ยวิ่งตาม
ก็ถ้าทุกครั้งที่ spool หมุนตัวเกลี่ยจะวิ่งไม่ว่าจะตีสายออก
ใช่ครับ ใช่
ไม่ว่าจะกอเก็บเข้า
ใช่ก็เป็นสำหรับรอก jigging
ก็เหมาะสมเพราะว่าสายเนี่ยมันจะอยู่กับระดับตัวเกลี่ยตลอดครับ
ใช่เป็นรอก ใช่ใช่
ข้อดีของพวกตัวเกลี่ยวิ่งตามเนี่ยมันไม่เหมือนรอกตีเหยื่อปลอม
ใช่ไม่เหมือนตีเหยื่อปลอม
ตีเหยื่อปลอมเนี่ยเราไม่ได้สนใจเรื่องว่าสายมันจะตรงอยู่กับตัวเกลี่ยหรือไม่
ใช่ ใช่ไม่จำเป็น ครับ
นะแต่ถ้างาน jigging ถ้ามันเป็นไปตามตัวเกลี่ยได้จะดี
ใช่ครับถูกต้องครับโอเคนะครับมา
ชัดเจนตรงที่ว่าเขาไม่ได้เน้นงาน casting แน่ๆ
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็เป็นลูกปืนกันน้ำเค็ม
อ่ะมีลูกปืนด้วย
ใช่ครับเป็นลูกปืนกันน้ำเค็ม ทีนี้เรามาดูตรงนี้นี่ผมอยากจะให้ดู Spool
ครับมีอะไรแปลกวิทย์
เห็นก้านไหมครับเห็นก้านไหม
แขนอะไร มีแขนอยู่คู่
ไอ้ก้านตัวนี้จริงๆแล้วคือเป็นสำหรับเอาไว้ใส่ชุดเม็ดหน่วง
แล้วเม็ดหน่วงอยู่ไหนอ่ะ
เม็ดหน่วงเนี่ยเขาจะแถมมาให้ครับ มีหลายๆคน สอบถามมาผมอยู่เรื่อยๆว่าเม็ดหน่วงเนี่ยมีขายไหมหรือยังไงจริงๆแล้วเม็ดหน่วงมีแถมนะครับมีแถมอยู่ใน
ครับ โอ้อยู่ในกล่อง
กล่องครับนี่ครับ นี่ครับ มี2เม็ดให้ครับ
คือมีชุดเม็ดหน่วงมาชัดเจนแหละ
ใช่จะอยู่ในถุงจะแถมให้กับรอกทุกตัว
อ๋ออย่างนี้เมื่อแกะมาแล้วเห็นแล้วก็จะมีถุงรอก
ใช่ครับ
แล้วก็เม็ดหน่วงอันนี้หยับตอนแกะถุงรอกระวังเม็ดหน่วงหล่นหาย
ใช่ครับ ส่วนเม็ดหน่วงเนี่ยก็คือมันก็ ขึ้นอยู่กับนักตกปลาบางท่านจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
คืออย่างนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ารอกตัวเนี้ย ไม่ใช่รอกที่ดีไซน์ขึ้นมาเพื่องาน casting
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกระบบหน่วงเพื่อการเหวี่ยงเนี่ย มันจึงไม่ได้ถูกเซตลงมาในนี้
ใช่ครับ
แต่หน่วงนี่พวกนี้ไว้ทำอะไรหน่วงพวกนี้เนี่ยคือบางทีเราอาจจะต้องทอยเหยื่อสั้นๆการ jigging เนี่ยบางทีไม่ได้ปล่อยลงไปเฉยๆบางทีจะมีการทอยเหยื่อสั้นๆหน่วงนี้จะมาช่วย
ครับ
แค่นั้นแต่ไม่ใช่เป็นเอาไป cast เหยื่อปลอมแบบนั้นไม่ใช่รอกตัวนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา
แคส ครับ ใช่ครับ
สำหรับงานนั้น
โอเคผมลองถอดละ
โอ้ นะครับ
เดี๋ยวช่วงเวลาเราถอดนี้ฮิบิก็อาจจะคุยเรื่องระบบของรอกตัวนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ครับ
โอเค คือจุดที่สำคัญของรอกตัวนี้เนี่ย ที่ หนังสือนี้เขาบอกมา ตัวแคตตาล็อกไดว่าฉบับนี้เนี่ยนะครับ จะพูดถึง รอก casting หรือว่ารอกขวาง นะครับ นี่จะอยู่เป็นรอกพระเอกเลยของหนังสือเล่มนี้นะ พอถึงในบทของรอกขวางจะ บอกว่าการทำงานของแม็กซิล ชัดเจน เป็นแม่เหล็ก พวกนี้ทำหน้าที่อะไรแม็กซิลจะต้องไปสัมพันธ์กับตัวน้ำมันของแม็กซิล ซึ่งน้ำมันตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือไวต่อสนามแม่เหล็ก มันจะไปเกาะตรงพื้นผิวแถวแถวสนามแม่เหล็กด้วยความที่เป็นของเหลวเนี่ย มันจะทำให้การ ทั่วถึงนะครับ พื้นผิวของโลหะเนี่ยมันทั่วถึง นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งของความที่เป็นของเหลวนี้ก็คือความฝืดเป็นศูนย์ friction แทบจะเป็นศูนย์นะครับ นะสำหรับตัวน้ำมันแม็กซิลกันฝุ่นด้วย กันน้ำเข้าด้วยนะครับด้วยความที่เป็นน้ำมันเนี่ยความหนืดมีความหนืดในตัวน้ำก็ไม่สามารถซึมผ่านเข้าไปได้นะครับอันนี้คือข้อดีของลูกปืนแม็กซิล
เดี๋ยวเรามาดูนะครับเรามาดูด้านไหนกัน ครับ
โอ้โหขุมพลัง
ใช่ครับ
วิทย์จะให้ดูอะไรก่อน
จริงๆเนี่ยหน้าตาผมว่าบางท่านก็อาจจะเคยเห็นเขาที่เคยใช้ตัวเก่ามาเนี่ยก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา
ไม่ไกลกันมาก
ใช่ก็ไม่ไกลกันมากอาจจะต่างที่ตัวเฟืองอาจจะ
แต่ผมดูเฟืองนี่วิทย์ใหญ่โตใช้ได้
ใช่ครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู
อันนั้นดูของแปลกหน่อยดูของแปลก
ใช่ดูจุดที่เขาบอกว่าเป็น bearing Magsealed นะครับ คือ bearing Magsealed เนี่ยของเขาเนี่ยจะมีอยู่ให้2จุดนะครับจุดที่เป็นประคอง pinion ด้านบน
ด้านบน
กับอยู่ด้านล่างครับ
และ ประคองด้านล่างพีเนียนบนและล่างของพีเนียน
เดี๋ยวเรามาดู ดูด้านบน ด้านบนก็คือตรงจุดนี้ครับ นี่นะฮะตัวนี้แหละฮะที่เป็นตัว bearing Magsealed
อ่ะอันนี้ที่เห็นในมือผมเนี่ยก็คือ bearing Magsealed
ใช่ครับ
ที่ว่าต้องเป็นแม่เหล็ก
ใช่
จริงหรือ
จริงครับลอง test ดูลอง test นี่นะครับ นี่ไง
โอ้ติดเว้ย
ครับ
อันนี้เป็นแม่เหล็กแล้วที่ไม่เป็นแม่เหล็ก
ใช่ ที่ไม่เป็นแม่เหล็กก็เป็นลูกปืนเห็นไหมเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
คืออย่างนี้ ถ้าเป็นแม่เหล็ก แตะติด
ครับ
ไม่ค่อยหลุดด้วยถ้าไม่เป็นแม่เหล็ก แตะร่วง
ครับ
โอเคชัดเจนนะครับ
ครับ
นี่แหละคือส่วนที่ทำหน้าที่กันฝุ่นกันน้ำนะครับจากการทำงานสอดประสานกันของวัสดุที่เป็นแม่เหล็กและน้ำมันที่ไวต่อสนามแม่เหล็ก
ครับ
นะครับอ่ะมี
มีอีก
2ตัว
ใช่ครับจุดหนึ่งผม
โอ้โหยุ่งยากพอสมควรนะ
ครับ
กว่าจะเข้าไปถึงชั้นในอย่างนี้ เหมือนเดิมนะครับ ถ้า คุณไม่ใช่ช่างผู้ชำนาญการ ไม่แนะนำให้แกะ ขนาดนี้นะครับ เพราะว่า ช่างวิทย์ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่รับรอกเป็นถุงมาเยอะ ปัญหาของการส่งถึงมือช่างวิทย์แบบรอกเป็นถุงเขย่ามาไม่ใช่ว่าประกอบกลับไม่ได้ที่กลัวที่สุดคือมาไม่ครบ
อะไรหายอะไรหายครับ
พอมาไม่ครบเนี่ยมันจะเสียหาย อันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวที่เป็นแม็กซิล
ใช่ครับ ใช่ครับตัว
เราก็ ดูดปุ๊ดเลยอ่ะ
ครับ จะมี2จุดนะครับก็คือประคองเฟือง
ก็ทำหน้าที่ประคองตัวนี้
ตัวพิเนียน ใช่ครับ แล้วก็อยู่ด้านบน
กับตัวบนนี้
ใช่ครับ เพราะตรงจุดเนี้ย จะน้ำจะเข้าบ่อย
เพราะว่ามันพามากับสายเบ็ด
ใช่ครับ
ผ่านสปูลเข้ามานะครับ โอเคสองตัวนี้คือ
โอเค
มั่นใจได้ว่าเป็นแม็กซิล
ใช่ครับ ส่วนประกอบตัวจุดอื่นก็น่าจะเหมือนตัวเก่า นะครับอาจจะไม่มีอะไรที่
อย่างนี้
แปลกหูแปลกตาไป
ขอดูนี้นิดหนึ่งช่างวิทย์
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
เฟืองและห้องเบรก
ครับเดี๋ยวเรามาดู
ที่เราเคยว่าเบรกใดว่าเขย่าเขย่านะวันนี้แก้อย่าง
แก้แล้วครับ ตัวนี้แก้เป็นส่วนใหญ่ตอนนี้รอกของ Daiwa หลายๆตัว รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะแก้เรื่องจุดเบรกไอ้ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่า เวลาถอดต้องระวังนะครับเนี่ยผมจะระวังมากเพราะมันจะมีเม็ดเสียงครับ
อ๋อสปริงกับเม็ดเสียง
ใช่ครับเป็นเม็ดเสียงที่เล็กมาก ถ้าบางคนที่ไม่รู้เนี่ยครับบางทีถอดแล้วก็จะได้หายไปเลย อันนี้
เรียกว่าอะไหล่ผีขอครับ
ใช่ครับต้อง
ตกพื้นแล้วหายครับ
เราต้องใจเย็นๆนิดนึงครับแล้วก็ค่อยๆถอด
จับเบาๆ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เห็นยังครับ
โอ้โห
นี่คือชุดเม็ดเสียงที่อยู่ในเฟืองนะครับที่เวลาปลาลากออก
แต๊ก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 ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับ อย่าแกะเอง
ครับ
จะดีที่สุด เพราะว่าไอ้นี่หลุดหายไปนี่ไม่ใช่แค่แต๊กแต๊กแต๊กที่มันหายไปนะ มันหมายถึงความไม่สมบูรณ์ของการทำงานเลยนะครับ
ครับ แล้วก็จะเป็นผ้าเบรก แบบนี้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงก่อนที่จะไปไหน
เอาเลยครับ
มันทำหน้าที่อะไรไอ้ที่เมื่อกี้เปิดมา
อย่างตัวนี้ก็คือ
นี่
ตัว
เม็ดเสียงเมื่อกี้จะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะอยู่ในร่องนี้ นะครับในรูนี้แล้วตัวเม็ดเสียงก็จะมาขูดกับ ร่องฟัน
ร่องฟันเฟือง
ที่อยู่ตรงขอบของห้องเบรก
ใช่ครับ
แล้วมันจะเกิดเสียงแต๊ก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 ตอนปลาลากออก
แล้วก็ความพิเศษของมันคือนี่ตรงนี้จะมีซีล
มีซีลอีก
มีซีลครับมีซีล โอริงซีล
อ๋อเป็นโอลิง
ใช่ครับกันส่วนหนึ่งครับตัวนี้
โอลิงกันฝุ่นในห้องเบรก
ครับ
โอ้ถึงว่ามันเป็นรอกที่งานทะเลจริงนะช่างวิทย์
ใช่ครับ
คือมีโอลิงอีกกันฝุ่นกันน้ำ
ใช่ครับ
แล้วตัวผ้าเบรกที่เมื่อกี้เราคุยกัน
ครับผ้าเบรกที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ก็คือ
เป็นใยไฟเบอร์
ใช่ครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์
คาร์บอน เป็นใยคาร์บอนไฟเบอร์
ใช่ครับ
นะครับถักทอขึ้นมาแล้วเป็นผ้าเบรกที่เราดูอย่างนี้เราจะเรียกว่าผ้าเบรกที่ชุ่มน้ำมัน
ใช่ครับต้องใช้น้ำมันครับบางๆนะครับชโลมบางๆจะผมแนะนำเป็นจาระบีก็ได้ครับแต่ว่า
บางที่สุด
ต้องบางที่สุดครับ อย่าใส่ไปเยอะ
คืออย่างที่พวกเราทำเนี่ยคือป้ายจระบีนิดนึงเช็ดออก
ใช่ครับแล้วก็เอามือบี้ๆแล้วก็บางๆ
ไล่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 ให้มันทั่ว
ครับ
นะครับ
จะเป็น
ผูกกันก็ได้
ใช่ครับก็3แผ่นครับเป็นอัลติดิส
อ๋อเป็นมัลติดิส
ใช่ครับทำให้ได้กำลังเบรกเนี่ยแหละครับหัวใจของเขากำลังเบรก10 กิโล ครับและดูชุดเฟืองครับ
นี่
เฟือง
เฟืองเป็น brass alloy
ครับ
แข็งแรงแล้วตัวทั้งตัว main gear และ pinion gear เป็นวัสดุเดียวกัน อันนี้ให้มั่นใจได้ว่า มีความนุ่มนวลในการ ขับเคลื่อน
เลื่อน
เพราะว่าวัสดุเดียวกันนะครับ ความเสียหายความสึกหรอเนี่ย มันจะไม่กินกัน
ใช่ครับ
มันจะไม่เหมือนกับวัสดุต่างกันที่มีความแข็งต่างกัน อันนึงจะไปกินอีกอันนึง
ใช่ครับ
นะครับ ในกรณีแบบนี้ถ้าหล่อลื่นดีๆ ส่งเสริมกันดีๆ ความเสียหายแทบไม่มีนะครับในการขบของฟันเฟือง
ครับ ใช่ครับ ตรงนั้นเราก็มาดูจุดพิเศษของเขาอีกก็คือที่ ก็ เราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างพอสมควรก็คือไอ้ระบบที่ว่า
เราเรียกว่า perfect double stopper
หัวด็อกเนี่ย ใช่นี่คือชื่อของเขา นะครับ
Daiwa เรียกว่า perfect double stopper คือตัวนี้เนี่ยมันจะไปคีบ
ครับ
กับจานกันกลับ
ใช่ครับ ผมทำให้ดู
มันจะไปคีบกับจานกันกลับนี้
เวลา มันจะเป็นตัว safety สำหรับตัวลูกปืน anti อีกชั้นหนึ่ง
คือลูกปืน anti เขาก็มีอยู่ไหนช่างวิทย์ลูกปืน anti
ใช่ครับลูกปืน anti เป็นนี้ครับ
ตรงนี้ ก็จะมีลูกปืน anti
ครับลูกปืน
คือหมุนเป็น one way
เป็น one way ใช่
ลูกปืน one way คือเช็คไปในทิศทางเดียวนะครับ แล้วก็จะถูกกันกลับด้วย อันนี้อีกอันหนึ่งเป็นตัวเสริมการทำงานซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
นะครับ ก็ให้มั่นใจได้ว่าเรื่องปลาลากถอยมือหมุนตีมือไม่มีครับ
ครับ
สบายใจได้นะครับ
ครับ ตรงนั้นก็
มีอะไรเป็นพิเศษอีกไหม
จะเหมือนตัวเก่า
ทั่วๆไป
ทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกันนะครับแล้วก็เรื่องสีสันของ spool ตัว ฝาข้าง
นี่พอช่างวิทย์แกะมาถึงตรงนี้ผมชอบอะไรรู้ไหมช่างวิทย์
ครับ
คือ frame ชิ้นเดียว machine cut
ครับ
frame ชิ้นเดียว machine cut เนี่ยมันหมายความว่าที่เราเห็นเป็นก้อน frame ตรงกลางที่ไม่ใช่ตรงสีน้ำเงินนะครับ ที่เป็นส่วนที่เป็นสีบรอนซ์เนี่ย มันคือเป็นโลหะก้อนเดียวมาก่อน
ใช่ครับ
แล้ว cutting โดยระบบจักรกล อาจจะเป็น cutting อันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า cutting ด้วยคอมพิวเตอร์หรือ CNC
ใช่ CNC
ชัดเจนพอเข้าไปปุ๊บทุกอันมีดกลึง มีดกัดต่างๆก็ลงทำหน้าที่นะครับ จนกระทั่งเป็นงานชิ้นเดียว frame แบบนี้แข็งแรงมาก
ใช่ครับเพราะเป็นวัสดุชิ้นเดียว
ไม่ใช่ frame ประกอบนะครับ แล้วก็ถูกเสริมด้วยจุดแข็งแรงต่างๆ เช่นคานรับ ตรงนี้นะครับ มีคานเพิ่มเข้ามาในหลายๆส่วนนะครับ แล้วก็ตัวกด free spool นี้ก็คือเป็นจุดเสริมนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะเปิด free spool นะครับ เห็นแล้วทึ่งถึง การใช้เครื่องจักรนะครับ พวกนี้ต้องใช้เครื่องจักรที่มีความแม่นยำสูงมากนะ
เป็นตัวที่เป็นไฮเทคโนโลยี
ไฮเทคโนโลยีแล้วก็การร่วมศูนย์ของมันเนี่ยชัดเจน เพราะฉะนั้นโอเคเลย ดูแล้ว เข้าถึง
ครับอันนี้ผมถอดให้ดูเบื้องต้นแล้วกันนะครับถ้าเกิดจะถอดนี่ก็จะมี
ยังแยกได้อีกหลายชิ้น
แต่ว่าถ้าแนะนำว่าถ้าไม่มีความชำนาญก็
ไม่ต้องมาถึงนี่แหละครับ
ครับเพราะว่าผมว่ามันจะมีที่ผมบอกคือเรื่องสกรูเรื่องน็อตเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเสียหายได้ถ้าคุณไม่มีความชำนาญพอครับ
โอเค คือถ้าจะ maintenance อะไรยังไงส่งมาที่นี่
ครับ
นะครับ มา เพราะฉะนั้นด้วยความซาดิสของผม
ครับ
ประกอบกับเดี๋ยวนี้
ได้ครับผม
<laughs> ก็เรียบร้อย
ครับผม
แกะออกเป็นชิ้น ประกอบกลับเข้าไปเป็นตัว แล้วก็ได้เห็นถึง หัวใจขุมกำลัง ของ 2025 เบจิก เรียวกะ
ครับ
เรียกชื่อเรียงผิดเรียงถูก จริงๆเขาเรียกว่าไงนะ
เรียวกะ Bay jigging ครับ
อ๋อ เรียวกะเบจิกกิ้ง
แล้วก็ตามด้วยรหัสก็คือ C2025 แล้วก็เป็น SHL
ทุกอย่างบอกหมดก็คือ
ใช่ครับ
เบจิกกิ้งเป็นรอกสำหรับตกปลาอ่าวนะ
Bay jigging ทะเล ใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกนะ C2025
C205 ก็คือบอกขนาดของรอก
บอกขนาดของรอก นะ เหมาะสมที่สุดก็คือสายไม่เกิน PE 2.5 แล้วก็มีอะไรอีก
ใช่ครับ
เมื่อกี้มีรหัสต่อด้วยความเร็วคือ
ความเร็วคือ SH ก็คือ Super High Speed
Super High Speed
ครับ
7.4
7.4 L ก็เป็นหมุนซ้าย
มี L หมุนซ้าย
ครับ
นะ ซึ่งก็ จับแล้วหมุนแล้ว น่าใช้มากๆ
ครับ
นี่ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เราคงได้ไปทดสอบ
ทดสอบ ครับ
การใช้งานเจ้ารอกตัวนี้กันนะครับ อ่ะ ก็ จับมาจนถึงขั้นนี้แล้ว ช่างวิทย์ลองสรุปเกี่ยวกับตัวนี้คร่าวๆ
เป็นรอก ตัว Bay jigging ตัวนี้มันเป็นรอก ในขนาดที่เราเรียกว่า light jigging
Light jigging
เป็นขนาดที่เรามา jigging เหมาะกับสายสัก PE 2 PE 3
อ๋อนี่เราดันไปถึง3ก็ยังไหว
เหมาะ ดันถึง 3 ได้ครับ เพราะกำลังเบรกได้ แต่ว่าก็ตามสเปคจริงๆก็คือ PE 2
2.5
ใช่ครับ 2.5 ครับ
แล้วอย่างนี้พูดถึงว่าประมาณสักปลาหลักแก๊ส
ได้ครับ
กระมงตาเหลือกหลักแก๊สี
สบายเลย ใช่ ม เพื่อนๆฝูงๆหลายคนเนี่ยเอาไปจิกอ่าวอันดามันด้วยซ้ำนอกจากอ่าวไทย
ไปถึง ข้ามไปอันดามัน
ใช่ครับ
ซดกับ amberjack ไหวไหม
ไหวครับไปเล่น amberjack หรือว่าไปเล่นพวก กระมงไซส์สัก10 โล ผมก็เห็นเขามาเล่นมาแล้ว
แต่เมื่อกี้เห็นห้องเบรกแล้วเห็นผ้าเบรกแล้วเป็นผมผมก็มั่นใจนะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าผ่าน อย่างนี้ก็จะใช้กับคันสเปคที่ประมาณสัก PE 24
อ่า ใช่ครับประมาณ24ครับ หรือว่าจะเป็น บางคนก็จะ ใช้เป็น PE 1.5 PE 3ก็ได้
ซึ่งไดว่าก็จะมีคันรุ่นนี้มาด้วย
มีครับมีครับ
คุณก็จะตอบโจทย์กับงาน light jig
ใช่ครับ
เกมอย่างนี้ น่าใช้ทีเดียวครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณพื้นที่ดีๆนะครับ Daiwa Parts Service Center นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสปอนเซอร์นะครับ ที่ให้การสนับสนุนช่วง Dr. Reel นะครับ ติดตามชม Dr. Reel ในตอนต่อๆไปนะครับ ว่าเราจะเอารอกตัวไหนมาชำแหละให้เห็นเครื่องในอย่างนี้สำหรับวันนี้ผมกับ Dr. Reel
ครับ
ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ